พบกับเรา3คน3ประสานในรายการ
ฮวงจุ้ยเที่ยงวัน
คุณจุ้ยเที่ยงวัน
สวีดัตค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs> ตึงโป๊ะ มาวันนี้ขอทบทวนอีกนะคะลุง เข้ายุค9ใช่ไหมหลายๆคนจะชอบมีคำถามอ้าวแล้วที่อ้าวแล้วไอ้นั่นอ้าวแล้วไอ้โน่นอ้าวแล้วไอ้นี่อย่างเงี้ยมาถึงเคสนี้
ครับ
เคส ดอกไม้แดงในแจกันเขียวหรือส่วนใหญ่จะใช้ ดอกกุหลาบสีแดงนั่นเองว่าเป็นราชินีแห่งดอกไม้มีพลังสูงสุด
ครับ
ในยุค8เราให้ตั้งเคล็ดนี้ ถ้านอกเหนือจากร้านอาหารที่ตั้งบนเคาน์เตอร์
ไม่ อืม
อะไรดีอีกอะที่ทั่วไปที่สามารถเปิดประตูเข้ามาแล้วมองเห็นได้เนี่ย
ร้านขายของ
อ่ะ ถ้าตามบ้านอะ เราอะจะสั่ง
ร้านนี้
เคสนี้
ยังไง
ให้อยู่ที่ทิศ
ได้
ไม่ได้ระบุอ๋ออาจจะระบุทิศเหรอถ้าระบุทิศก็เป็นทิศใต้
คือกำลังจะบอกว่าถ้าเกิดว่ายุค9เนี้ยคนที่เขาเคยทำอันเคสเนี้ยไว้ถาวรอยู่แล้ว
แค่นี้ ใช่
ก็
เขาต้องย้ายไหมหรือคนที่เพิ่งมาดู
ไม่ต้องย้าย
อ่าอยากจะทำ
แล้วอยากจะตั้งมันต้องตั้งที่ทิศไหน
ครับ
อ่ะ
อ๋อไม่ต้องย้าย
ไอที่อันเนี้ยเคสเนี้ยมันอยู่ที่ทิศ
ใต้
ถาวร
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 เข้ายุค9ก็
ทิศใต้
ถาวรใช่
อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับยุค
มันเรียกเคสอะไรนะพี่
เคสเรียกลูกค้าน่ะ
แค่เรียกลูกค้า
อ่าไม่ได้ลูกค้า
แล้วก็จริงๆแล้ว สมมติมัน
บางคนถามบางคนถาม
ว่าเป็นคุณ
ถ้าแบบ ไม่ได้ทำแบบ
ไม่ได้ทำการค้าขายทำการ
เออตังได้ไหม
ได้
ราชการทำอาชีพประจำ
ได้
ได้ไหมได้
มันตั้งได้ทุกบ้าน
ได้
ได้หมดได้หมด
คืออย่างนี้ฮะคุณต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่า องค์ประกอบเนี่ยคือ สีแดง
ครับ
นึกออกไหม
ครับ
สีแดงนี่คือเป็นสีประจำทิศใต้อยู่แล้ว
ใช่
ค่ะ
นะจำนวนดอก
เก้า
คือ9
ก็ที่ใต้
ก็ทิศใต้ นะ แล้วที่ใช้สีเขียวเพราะว่า ไม้ไปเสริมดอกไม้
อืม
แจกันเนี่ยไปเสริม
ครับ
แล้วทิศใต้นี่เกี่ยวกับเรื่องอะไร
ชื่อเสียง
ชื่อเสียง
เครดิต
อืม
ทางการเงินด้วย
ค่ะ
ชื่อเสียงด้วย
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้น มันจะส่งผลในเรื่องของ การมีเครดิตทางการเงินที่ดี
อืม
อ่า
มีชื่อเสียงเป็นที่จดจำ
อือฮึ
ใช่ไหมแล้วก็ทำให้แบบ การทำมาหากินเนี่ย คล่องตัวขึ้น
ค่ะ
มีลูกค้ามากขึ้น เพราะฉะนั้นถึงคุณไม่ได้ทำธุรกิจการค้าแล้วคุณตั้งเคล็ดนี้ไว้ก็คือทำว่าอย่างน้อยเนี่ย เครดิตทางการเงินคุณอาจจะดี
ใช่
เออมีชื่อเสียง
อยู่ๆธนาคารก็มาเสนอให้อย่าง
ให้
เออ
เงี้
วงเงินคุณ
ยหรือผู้
ขยายวงเงินให้
ใช่
อุปถัมภ์ลูกค้าคนอื่น
มีผู้อุปถัมภ์
ใช่
ทางการเงินให้คุณ
ๆอือหือ
เพราะฉะนั้น
หรือแบบเจ้านาย
เจ้านาย
อย
อยากให้
อยากให้โบนัส
ากให้งานมอบหมายงานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งเอ้ยนึกถึงชื่อคนนี้
โอ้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  เออ
เออ
คือทิศใต้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบให้คนจดจำเราอะ
อืม
เออ
ในทางดีๆ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนทางด้านการเงินเพราะในการตั้งเคล็ดนี้จะช่วยทั้งสองเรื่องนี้
อืม
อืม
ค่ะ
ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรก็แล้วแต่คุณตั้งไปเถอะ ส่งผลดีหมด
มีไว้ในบ้านคุณทุกบ้านที่ทิศใต้
ใช่ใช่ใช่
วัดจากกึ่งกลางบ้านไป
เออ
อ่า
ถ้าเหมือนเดิมถ้าไปเป็นทิศใต้ของคุณมันดันเป็นห้องน้ำเป็นห้องครัวเป็นอะไรก็ตามคุณก็
ขยับ
ขยับเข้ามา
ขยับมาให้มันอยู่ในองศาช่วงทิศใต้เนี่ยแหละมันไม่ได้กำหนด
ขยับเข้ามา ครับ
ขยับขยับเอา
ว่าจะต้องเป็นองศาที่เท่าไหร่
ใช่
เออ
แล้วก็อีกคำถามหนึ่ง
ครับ
ที่เจอถามมาบ่อยมากในรูปเมื่อกี้ตาโตให้ดูคือมันเป็นแจกันหลิวหลีคุณลุง
อืม
ครับ
แต่ว่าทั่วไปถ้าคุณไม่ได้มีแจกันหลิวหลีสีเขียว ก็ต้องใช้แจกันสีเขียวที่เป็นเซรามิกก็ได้
อืม
เป็นแก้วก็ได
เป็นแก้ว
้
ขอให้เป็นสีเขียวครับสีเขียว
เออ
ให้มันหนุนกัน
ใช่
ไม่บางคนเขาใช้พลาสติกไงคุณแตง
อ๋ออันนั้น
บางคนเขาก็ถามเหมือนกับแบบไอ้อย่างเงี้ยใช้ได้ไหมแต่มันเป็นวัสดุ
ได้ไหม พลาสติก
พลาสติกไง
ว่าไม่ได้
คือในการทำเคล็ดของฮวงจุ้ยเนี่ย หลักการของฮวงจุ้ยคือต้องให้มันดูดีอ่ะ
ดูแกรนดูแกรน
นึกออกไหมให้มันดูดีดูหรู
<laughs>
เอ
ครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าสิ่งที่มันดีๆมันย่อมมีพลัง
อ อืมอืมอืม
แล้วเรามองไปแล้วก็รู้สึกแบบมันดูดีอ่ะ
อาจ้ะ
เหมือนกับว่าคนอื่นมาก็ดูดีตามด้วย ใช่ไหมถ้าเกิดเราเอาของดีๆไปตั้งอ๋อนี่คุณตาโตใช้จักกันหลิวหลี่เหรือคะเนี่ย
ใช่ เออ
คนก็มองแล้ว
เออ
เออ
แล้วเราเองเป็นคนที่ตั้งเองเราก็รู้สึกมันภาคภูมิใจว่าดูดีอ่ะประมาณ
เออเออ
ใช่ใช่
นี้
เออเออ
เพราะฉะนั้น การทำเคล็ดฮวงจุ้ยถ้าเกิดเราใช้ของดีๆเนี่ยมันจะเกิดพลัง
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น ยกตัวอย่างเช่นทำไมดอกไม้ท่านอาจารย์จะต้องใช้ดอกไม้จริง
อ่าค่ะ
เพราะดอกกุหลาบเนี่ยมีกลิ่นหอม
อืมฮึ
นึกออกไหมแล้วตอนเราซื้อมาดอกตูมๆแต่พอมันบานเนี่ยเห็นไหม
ค่ะ อืม
มันก็ดูสวยงาม
ค่ะ
นะบางคนบอกใช้ดอกไม้ปลอมได้ไหม มันไม่เกิดพลังไงเพราะดอกไม้ปลอมคุณได้กลิ่นไหมล่ะกลิ่นของกุหลาบคุณก็ไม่ได้
อืม อืม
เออ
ค่ะ
ถูกไหมเพราะฉะนั้น เคล็ดของดอกไม้ที่ทางฮวงจุ้ยใช้อ่ะถึงต้องระบุว่าใช้ดอกไม้จริง
ใช่
อืม
คราวนี้บางท่านบอก หากุหลาบไม่ได้ทำไง
อ่า ก็หาดอกไม้สีแดงนั่นแหละ
นะคุณ
วันก่อนตาโตก็ใช้ป้าเออยังบอกป้าเลยใช้คาร์เนชั่น
<laughs>
อ่า
เพราะว่าช่วงนี้กุหลาบแพงเหลือเกินคุณแตงดอกนึงอ่ะพี่ก็เลยใช้คาร์เนชั่นดอกคาร์เนชั่นที่เป็นสีแดงๆ
นมนม อ๋ อ ครับ
เวลามันบาน
ก็สวยงาม
สวยงามเหมือนกันกำหนึ่งก็จะถูกสักหน่อยอย่างเงี้ย
ครับ
หรือถ้าเกิดมันไม่มีดอกไม้แดงจริงๆ
ค่ะ จ้า
คุณงดไปก่อน
อืม
งดเคล็ดนี้ไปก่อน อย่าไปแบบว่าสีส้มได้ไหม
ทูสีเออเฮอ
ชมพูได้ไหม
อ่า
ม่วงได้ไหมอะไรเงี้ย
ม่วงได้ไหม
แดงก็คือแดง
แดงก็คือแดง ถ้ามุดหาคุณหาดอกไม้แดงไม่ได้จริงๆอ่ะคุณงดไปก่อนไม่เป็นไรอาทิตย์หนึ่งก็ไม่เป็นไร
อืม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 
อย่าไปกังวลเยอะ
ค่ะเพราะว่าจริงๆอย่างที่บอกแล้วดอกไม้อ่ะมันเป็นฤดูของมันบางที
เออ เป็นหน้าของ
ครับ
มันแพงมันแพงเกินไปคุณก็
เขาใช่
มันหายาก
เออประมาณนี้อ่ะก็เอาไปทำกันได้ทุกบ้านนะคะวันก่อนไปเจอบ้านพี่ศรีนิดนึงแรกๆเลยแกทำอ่ะแกก็ใช้
ครับ อืม
ขวดออร่า แกบอกสลากสีเขียว
อ่าขวด
อะไรนะ อ๋อ
ขวดน้ำอ่ะ
น้ำขวดน้ำ
น้ำทิพย์
ดี ดีไม่
เอ้ย
เงี้ย
เอาไม่เอาขวดเบียร์
ผม กำลังไปนึกถึงน้ำอะไรนะเออไปช้างเหมือนกัน
ขวดเบียร์ช้าง
อุตส่าห์ไม่พูดอ่ะ
เออ
เฮ้ยคุณแตงเอาดีๆอ่ะไหนๆก็พูดมาแล้ว
ครับ มันก็เขียวเหมือนกัน
เออ
พี่ตาโตพยายามจะยกใกล้ๆกันแต่จริงๆอ่ะ
อ่า ยกไปเลยยกไปเลยนะ
เออ
ช้างมาเลยอ่ะ
ช้างมาเลย
เอาได้ไหมอ่ะ
มันขวดน้ำดื่ม
มันไม่ได้
ไม่
ขวด
ดิ
ได้ครับไม่
เบียร์
ขวดเบียร์น่ะ
ได้เออ
เอา
นะมันทำให้มันเหมาะสมอ่ะเหมาะสมเข้าใจว่าเหมาะสมไหม
เออ
แต่บ้านคุณใช้ป่ะ
ใช่
ไม่ใช่
ล้อเล่นล้อเล่นหยอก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 ไม่ทำไม่ทำอ่ะ
เออ คือบางทีเราก็อยากจะใช้นะแต่เราคำนึงเหมือนกันเราก็คำนึงว่าเฮ้ยมันคือของมึนเมา
เอา
จ้าจ้าจ้า
ทุกอย่างอ่ะ
เออเออเออ
เออ ถ้ามันดีมันก็ คงชีวิตคนคงดีหมดแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ยเออแยกแยะเป็น
แยกแยะเป็นด้วย
แยกแยะเป็นนะตอนไม่กินเอออะไรแบบนี้
เออเออ
อ่ะโอเคเคลียร์ไปทำกันได้ค่ะ
นะ อืม
แล้วลุงมีอะไรมาแบ่งปันนะคะวันนี้
อ่ะวันนี้จะมาพูดถึง
อือหือ
มีเขาเรียกว่ามีเป็น สิ่งประกอบและสิ่งตกแต่งอย่างหนึ่งที่ทางฮวงจุ้ยซึ่งเราอาจจะไม่เคยคิดนะแต่ในตำราท่านอาจารย์มีกล่าวว่าอย่างนี้ว่า
อืม ค่ะ
วัตถุที่หมุนได้ เช่นประตูหมุน พัดลมหมุน หรือแม้แต่ไฟที่หมุนได้
ประตู
ครับ
อ่าอ่าอ่า
จะช่วยสลายพลังอัปมงคลต่างๆที่พุ่งเข้ามา
โอ้
หมายถึงว่าบริเวณด้านหน้า
อ๋อ
สวนกวนเรา ก็ได้หรือหน้าบ้าน
ประตูหมุน
หนุนค่ะอ่ะ
ประตูหมุน
เหมือนโรงแรม
ส่วนใหญ่ฝรั่ง ที่ทำเป็นประตูหลายช่องแล้วให้เดินแบบตามช่องแล้ว
ที่สุวรรณภูมิไง
ทำไมก็หมุน
สุวรรณภูมิอ่ะ
อ๋อประตูเข้า
ตอนเข้าอ่ะหมุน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 ฟึบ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 
ประตูหมุนเนี่ย ตามโรงแรมตามห้างหรือ สมัยโบราณ เขามักจะมีกันอย่างนี้
ใช่
คือเดินสลับช่อง
ร้านทอเออเออเออนึกออกอ๋ออ๋อโอเคอ่าอ่า
เดินสลับช่องกันเนี่ยนะ จะช่วยสลายพลังประมงคลที่พุ่งเข้ามาและยังช่วยทำให้พลัง มงคลมีการเคลื่อนไหวและกระจายตัว ไปได้รอบๆบริเวณ
อืม
โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณที่อับหรือ ฝ้ากดต่ำ หมายความว่า
แต่เดี๋ยวก่อนไม่ใช่ลูกศิษย์ฟังวันนี้แล้วไปเปลี่ยนประตูไม้ประตูบ้านของตัวเองเป็นประตูหมุนนะฮะ
ทำที่บ้าน <laughs> ทำที่บ้านเนี่ย
อันนั้นเราบอกแล้วว่ามันไม่ใช่บ้าน
โอเค
สถานที่
จ้ะอันนี้คือสถานที่
อาคารขนาดใหญ่
อ่า
สถานที่อาคารขนาดใหญ่เช่น
ถ้าคุณมีกิจการร้านค้าเอางี้ดีกว่า
ศูนย์การค้
โอเค
เอ
า
อ
หรืออาคารเขาเรียกว่าอะไรนะออฟฟิศ
อ่า ใช่ใช่ใช่
ทาวเวอร์
ค่ะ
นะฮะ
อ่า
หรือแบบเป็นพวกโรงแรม
สนามบิน
อืมอืม
สนามบินพวกเนี้ย
อืม
เขาจะใช้สิ่งนี้ในช่วยในการเขาเรียกสกัดกั้นพิฆาต
เออ
และช่วยทำให้แบบดึงพลังเนี่ยเข้ามาหมุนเวียนอยู่เพราะว่า
สร้างความเป็นหยาง
ประตูหมุนมันจะเป็นช่องๆพอเป็นช่องปุ๊บมันก็แบบดึงพลังเข้ามาดึงพลังเข้ามาดึงพลังเข้ามา
ใช่ค่ะ อ่า
อ่าอ่า
ทุกครั้งที่คนเดินเข้ามาก็จะทำให้เกิดการหมุนเวียนส่งพลังเข้ามา อยู่ตลอดเวลา
อืม
ร้านหนูนึกถึงร้านลูกศิษย์บางคนที่เป็นร้านขายของชำอ่ะ ลุงมันก็มือคือมีขนาดพอสมควรหลายคูหาแล้วเขาทำประตูอย่างเงี้ยที่มันเป็นเหมือนกับอลูมิเนียมอ่ะ
ครับ ครับ
อย่างเงี้ยหมุนพอเดินเข้ามากึกกึ่ง
อืมอืม อ่า
มันก็หยุดหนึ่งคนพอเดินเข้ามาก็หยุด อีกหนึ่งอย่างเงี้ยนั่นก็คือใช้ได้ไหม
อืม
อันนั้นเราต้องดูลักษณะการหมุนก่อนว่าการหมุนเนี่ยมันหมุนแบบสะดุดไหมเพราะว่าคำว่าประตูหมุนอย่างเงี้ยหมายความว่า
อ๋อ อืม หมุนไปเรื่อยๆอย่างนี้
มันจะหมุนไปเรื่อยๆ
เออ
แต่มันจะไม่เร็ว
อ่าอ่า
มันจะแบบค่อยๆเคลื่อนตัวไปแล้วแบบเข้าไปเราก็แบบเดินเข้าไปอยู่ในใช่
คนก็มาช้า
แล้วก็เดินตามรอบๆของการหมุนของประตู
ๆอ่าอ่าอ่า
อ่า
ค่ะ
ซึ่งอันนี้เหมาะในพวกเขาเรียกว่าอาคารสถานที่ขนาดใหญ่
ครับ
อืม
เราจะได้เข้าใจว่าที่เขาสร้างประตูหมุนเนี่ยมันเป็นหลักการทางฮวงจุ้ยอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ครับ
โอเค
ที่ช่วยให้แบบดึงพลังเข้ามาแล้วสกัดกั้นพิฆาตได้
อ่า
อ๋อ
เพราะว่า พลังเข้าใจไหมว่ามันมาปุ๊บก็หมุนไปรอบหนึ่ง
ค่ะ มันก็เวียน
เวียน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 อันเนี้ย
เออเออ ค่ะ
นะมันก็เหมาะกับพวกอาคารขนาดใหญ่
อืม
แต่บ้านเราไม่ต้อง
จ้ะ
เดี๋ยว
อันนี้เป็นความรู้
เป็นความรู้ว่าเวลาเราไปเที่ยวท่องเที่ยวต่างๆอย่างเช่นไปเที่ยวตาม
อืมอืม
ต่างประเทศสิงคโปร์ฮ่องกงมาเก๊าอะไรพวกเนี้ย
ค่ะ อ่า ค่ะ
หรือญี่ปุ่นมันก็จะมีประตูหมุนให้เราเห็นอยู่บ่อยๆ
ครับ
อ่า หรือถ้าคุณมีอาคารร้านค้าคุณกำลังจะ renovate
อืม
พวกประตูแล้วกำลังคิดว่าเออจะลองทำไหนบางคนเป็นอย่างเงี้ย
แต่มันส่วนใหญ่มักจะเป็นอาคารขนาดใหญ่
อืม
อาคารขนาดใหญ่ที่แบบมีหน้ากว้าง พอสมควร
อ่า ค่ะ
พวกโรงแรมเนี้ยก็จะ
ครับ
อ่าอ่าอ่า
มีกัน
อืม
อืม
โอเค ก็เป็นความรู้อย่างแล้วก็อีกต่ออีกนิดนึงไฟหมุน
ไฟหมุนก็เป็นลักษณะ
ท่านอาจารย์เคยมีเคส
มันก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
นั่นไงร้านตัดผมอ่ะ
ใช่ร้านตัดผม
เยี่ยมไอตัว
บาร์เบอร์
อ่า
อ่า
บาร์เบอร์
บาร์เบอร์
อ่าอ่าไฟหมุนไฟหมุน
บาร์เบอร์ อ่านั่นไฟหมุน
มันทำให้เรารู้เลยนะอันนี้คือร้านตัดผม
เออ
หรือแม้แต่เขาเรียกอะไรนะ theater ที่มันเป็นป้ายขนาดใหญ่แล้วมีไฟวิ่งรอบ
อืม อ่า
อ่า
theater ที่มีไฟวิ่งรอบ
ที่มีแต่นเป็นเมืองจีนนะ
อ่า
นึกออกไหม
เออมีเออ
อ่าใช่ใช่เขาทำกันเยอะ
หรืออย่างบางทีร้านอาหา
เออ
รจีนเนี่ยเขาจะมีประดับไฟแบบนี้
ค่ะ
ใช่
อืมอืม
คือมีไฟวิ่งตามรอบป้ายโลโก้ชื่อร้านเขา อย่างที่เราเคยไปที่ท่านอาจารย์เคยพาเราไปเที่ยว เมืองจีนที่ปักกิ่งแล้วพาไปกินอาหารร้านติ่มซำอ่ะที่จะมีรูปค้างคาวบินเนี่ย
อืม อ่าบินเข้า
บินเข้าอ่ะแล้วจะมีไฟติดตัวค้างคาวแล้วก็บิน
อืม มันก็ดึงดูดสายตาอยู่นะ
มันก็จะดึงเข้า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 เนี่ย
อ่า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 
อ่า
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นฮวงจุ้ยอย่างนะค้างคาวบินเข้าบ้านเนี่ยก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
อืม โอเค อ่า
เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ เขาเรียกว่าเป็นวิธีการหนึ่งในทางฮวงจุ้ยที่ คนที่เรียนรู้จะนำมาใช้เกิดประโยชน์ให้กับร้านค้าอาคารสถานที่ของตัวเอง
ครับ
ค่ะ
เป็นการที่ดึงพลังเข้ามาเพราะยิ่งตอนกลางคืนเนี่ยถ้าทุกร้านปิดไฟหมด
อ๋อ
ตัวเองเปิด
ตัวเองเปิด พลังก็จะวิ่งมาที่นี่
ครับ
เห็นบ้านลูกศิษย์ หลายรายอยู่เหมือนกันที่เวลาทำบ้านดาวเหินสวรรค์ตกกลางคืนนี้พอมองขึ้นไปบนอาคารอ่ะบนตึกอ่ะ
รู้เลย
แบบวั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 บแต่ก็คือทำให้เป็นไฟ
เออ
มี ความหมุนหรืออะไรให้มันช้าหน่อย
ครับ
อืม
ไม่ใช่เหมือนไฟดิสโก้ตึงตึงตึงไม่ใช่ต้องค่อยๆให้มันเคลื่อนไหว
เอ้า
เนิบเนิบใช่ไหมเนิบเนิบหน่อย
เออเนิบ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 
อันนี้ตอนที่ผมเรียนมาผมก็ทำนะทุกวันนี้ยังมีอยู่
เออ
หนูก็ทำ
คือผมก็ซื้อไฟที่นะไฟคริสต์มาส
อ่า คริสต์มาสนี่แหละที่มันเป็น LED อ่ะ
ผมก็
เป็นร้อยเลยเหรอพี่
ผมก็ต่อสาย
ใช่
เออ
ล้อมกรอบประตูบ้านผมอะ
นี่
เนี่ยกำลังจะตีเข้ามาว่าถ้าบ้านคนที่ดู
อ่า
อยากจะทำบ้าง
อยู่นะวันนี้เข้ายุคเก้าแล้วเฮ้ยอันนี้ไอเดียก็ดีไหม
อ่า อ่า ผมติดไฟนี้ตั้งแต่ผมมาเรียนกับท่านอาจารย์เนี่ย
ไม่ขาดเลยเหรอพี่
อ่า
จะ20 ปีนะก็ยังเปิดไม่เคยขาด
ขาดไหม จริงโอ้โหสุดยอด
อึดว่า
อึดว่ะ
ตอนแรกผมเข้าใจว่ามันจะไม่ดีแต่คราวนี้อาจจะเหมือนว่าเราไปเลือกแบรนด์ที่มันดีแล้วก็
เพราะว่า สายมันอ่อนนะเออ
ผมไปเลือกแบบลูกกลมๆนะ
ครับ
อ๋อลุงเลือกกลมๆอ่าอ่า
ที่แบบเป็นลูกกลมๆเลยนะ
อ่า อ๋อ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 
อ่าอ่าอ่า
ลูกกลมๆเลยอ่ะ
อืม
แล้วก็2 ชุด
ค่ะ
แล้วเปิด24 ชั่วโมง
โอ้โหสุดยอด
ดีงามมาก
ทนมา 20 ปี
ใช่
สุดยอดจริง
เปิดมาตลอด
เออของพี่อะไรด้วย
เพราะท่านอาจารย์บอกว่าให้มันมีไฟวิ่งให้มันมีไฟวิ่ง
อ๋อ
ๆเออ เออเออ
<laughs> ตอนนั้นท่านมาเรียนแรกๆท่านอาจารย์บอก ถ้าบ้านคุณเนี่ยมีไฟหน้าบ้านแล้วคนเขาปิดไฟมืดแบบมันก็จริงๆนะเพราะบ้านเราแถวนั้นมันส่วนใหญ่เขาปิดไฟเขาไม่เปิดไฟกัน
อืม
ใช่ใช่
ไฟหน้าบ้านไม่เปิด
อ่า
มีบ้านเราเปิดอยู่บ้านเดียว
อ่า
ตอนคืนมันเห็นสว่างเลยมันก็วิ่งของมันอย่างเงี้ย่
แน
วิ่งมันอย่างเงี้ยตลอดอะ
อ่ะเอาไปทำกันได้จ้าอันนี้ขอบคุณลุงมากเลย
ใช่
ครับ
และคุณแตงวันนี้
ครับ
คุณมีอะไรให้ถูกใจไหมเอ้าจัดมาสิ
มี มีมีมีเมื่อวานวันเมื่อวันก่อนที่โตพูดถึง
เออ
องค์กรห้าธาตุ
อืม
ใช่ไหมเอาไป
ประตู
ทำในโลโก้อะไรก็ได้
อืม
วันนี้มีเกี่ยวกับตัวเลข
ลูกศิษย์
ลูกศิษย์ใช่ เขาก็มาเรียนแหละศิษย์ใหม่แล้วเขาก็มีผลิตภัณฑ์ของเขา
แล้ว อ่าอ่าฮะ
แล้วเขาก็เรียนไปแล้วเขาก็เจอตัวเลขอยู่ชุดหนึ่ง 168 168เขาก็เอาไปเขาก็คิดว่าเออเฮ้ย ตัวเลขนี้มันเป็นฮกลกซิ่วมันเป็นแบบความเป็นมงคลรวมกัน
มีความเป็นมงคล
อ่ะ
เขาก็เอาไปใส่ใน ผลิตภัณฑ์เขาใต้ชื่อ
ใต้แบรนด์
ใต้แบรนด์เขา
โอ้
เออ
ตัวเล็กนะใส่ตัวเล็กมากเลย
ย
แต่เขาบอกว่า
<laughs> ตั้งแต่
คุณแดงใช่ไหมตั้งแต่ใส่เข้าไปเนี่ย
ขายดี
ของมันขายดีว่ะอะไรอย่างเงี้ย คือตอนแรกยอดขายต่อเดือนเนี่ยต่อ
อืม
อืมอืม
วันดีกว่า
ไม่รู้สึก
อืมอืมอืม
ต่อวันเนี่ยธรรมดามากเลยหลักพัน
ไม่รู้สึกเออแต่พอมีตัวเลขนี้
หลักพันต้นๆ พอมีตอนแรกหลักหมื่นครับ
โอ้โห
หลักหมื่น
เออ
หลักหมื่นบอกผมบอกเขาบอกว่าไม่รู้ว่าเขา
เขาเขายังพูดกับเราว่าไงนะ
ไม่รู้ว่าเขา
ไม่รู้ว่าที่ขายดีเพราะรสชาติหรือเพราะตัวเลข
เออเมารสชาติหรือว่าเมาตัวเลขอะไรเงี้ย
เขาขายอะไรเนี่ย
ขายน้ำผลไม้
<laughs> น้ำผลไม้บรรจุขวด
น้ำผลไม้
อ่าอ่าอ่า
ใช่
เออ
ขวดเท่าเนี้ยขวดเล็กๆอ่ะ
อ่า ผลไม้แน่นะ
ใช่
แล้วเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่ได้
เขา
ขายแบบทั่วไปด้วยนะ
อ่าเออ
ใช่เขา
ขายอยู่ตาม
เออ
ขาย
นิคม
นิคมอุตสาหกรรมแล้วก็
ใช่
อ๋อ
ขายกับ dealer ประจำแค่นั้น
เออ
ปกติเลยไม่มีอะไรมากขึ้นเลยไม่ได้แบบไปขาย
แต่ยอดสั่งซื้อมัน
ใช่
กินแล้วมันชื่นใจ
เออเขาบอกไม่รู้เป็นเพราะตัวเลขหรือเป็นเพราะอะไร
<laughs> ใช่ เออ
ก็รสชาติก็ปกติอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
เออเขาบอกแค่ใส่ตัวเลขเข้าไปแค่นี้ครับ
168
ใช่168
ใต้ชื่อ
ใต้ชื่อ
ของตัวเอง
แต่เขาก็คงรู้สึกแหละว่าตั้งแต่ใส่อันนี้เข้าไปสุดท้ายยังไงเขาก็ต้องรู้สึกว่ามันคือฮวงจุ้ย
เขารู้สึกได้
ใช่ใช่ครับเพราะเขาไม่เรียนฮวงจุ้ยเขาก็
แต่
อ่า
เลยใส่เข้าไปปุ๊บเขาไม่ใส่ห้าธาตุไงเขาใส่ตัวเลข
ใส่ตัวเลข
อ่า อ่าอ่าอ่า
บางคนแบบเฮ้ยฉันอยากทำอะไรบ้างอาจจะบางคนอยากใส่ห้าธาตุเข้าไปก็ใส่
อ่า
หรือจะใส่แบบพี่เขาคนนี้ใส่168เข้าไปก็ลองได้เหมือนกัน
ก็เป็นตัวอย่าง อ่า
แล้วสำคัญคือ เขาก็สกรีนสีบนแบรนด์เอ้ยบน บรรจุภัณฑ์เนี่ยก็แค่สีเดียวนะ
ใช่ไม่ได้ทำ
มันไม่ได้มีหลากสีด้วยนะ
ไม่ได้เป็นห้าสีห้าด้วยนะเป็นสกรีนสีดำปกติเลย
ไม่ได้เป็นห้าท่าด้วยนะ บ นภายในเขาเนี่ยสกรีนแค่สีเดียวสีดำ
เพราะว่าภาชนะก็เป็นพลาสติกใส
ใช่
อ่าอ่าอ่า
ธรรมดามันก็ต้องให้เป็นสีเข้มหน่อยแค่นั้นเอง
เออ เออแล้วก็มีคำว่า168
เล็กๆเลยนะแบรนด์เขาชื่อใหญ่มากแต่ 16 เราดูใน168นี่ครับเล็กๆผมเติมเข้าไปนิดเดียว
<laughs> ไม่ไม่มองยังมองไม่เห็นเลย เออ
นิดเดียว แล้วแต่ยอดเนี่ย
แล้วแต่เขารู้สึกได้ พุ่งเอาพุ่งเอา
ขึ้นหลัก
หลักหมื่น
หมื่นหลักหมื่นเลยทุกวันอันนี้คือรายวันนะ
โอเค
ตั้งแต่เริ่มติดตัวนี้
รายวัน รายวัน
อ่า
เออ
อ่า
มันมีอีกเดี๋ยววันอื่นมีของเขาอีกมี
พรุ่งนี้ไปต่อพรุ่งนี้พรุ่งนี้
เรื่องอื่นอีก
โอเค
เออ
งั้นก็ยินดีด้วย
อ๋อ
วันนี้จบก่อนเลยเราสามคนสามประสานพบกันพรุ่งนี้เดี๋ยวมาฟัง
นะ
ครับ
เรื่องอันนี้ต่อ
ได้
มีภาคต่อ
ไม่ก็ต่อ
วันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ